น้องเขาบอกติดอันนี้ให้ผมหน่อย ไว้ตรงนี้ มีสายฟิวส์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าสายตรงนี้ดีกว่าเข้าสายกับฟิวส์เดี๋ยวดูได้ไม่รู้เข้าได้ไหม เนี่ยเอาแต่เขาชุดเขามีฟิวส์อยู่ ถ้าสายยาวนะครับรอคอพวงมาลัยก็ได้นะใกล้ดี นี่ ข้างนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะต่ออันนี้นะ นี่ ต่อชุดฟิวส์ต่อชุดเนี้ย เนี่ยกับสายนี่นะผมจะต่อเข้าฟิวส์ tap นะ ฟิวส์ tap นี่ดูในนี้เลย ฟิวส์ตัวที่สองนะครับ แถวซ้ายนะตัวที่สองเห็นไหมครับตัวนั้นนะผมถอดฟิวส์ออกแล้วนะตัวนั้นอ่ะ อ่ะอันนี้ สายฟิวส์ tap นะ ผมตัดออกก่อนชึบ นี่ครับแล้วก็ปอกสาย ต่อเข้ากับอันนี้ จริงตรงนี้มันก็มีฟิวส์อีกท่อนหนึ่งนะแต่ถ้าแบบถ้าเราเข้ากับสายไฟเราก็ต้องตัดนะผมไม่อยากตัดสายไฟ เราเสียบฟิวส์ tap ง่ายกว่า อ่ะอันนี้พันไว้นะครับ ชึบ อ่ะแล้วก็เทปพัน ส่วนขั้วลบเนี่ยถ้าบ้านใครไม่มีคีมย้ำนะครับ ก็ปอกสายมายาวๆนะ แล้วก็เอาหาน็อตไขลงไปนะครับ แต่ว่าผมมีคีมย้ำนะเดี๋ยวผมจะเอาหางปลามาย้ำใส่เอา นี่นะครับ เนี่ยปอกหายาวๆนะแล้วก็ไขเข้าไปนะครับน็อตตัวนี้ได้อยู่ เนี่ยน็อตตัวเนี้ยน็อตตัวดำตัวล่าง เนี่ยไม่ใช่น็อตตัวดำตัวล่างน็อตตัวดำตัวบนตัวนั้นน่ะโดนเหล็กตัวเนี้ยไม่โดน นะครับหรือว่าข้างบนก็ได้ข้างบนตรง ข้างบนตรงเนี้ยมันก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับตัวไหนก็ได้ ปอกให้มันยาวๆแล้วก็เอาไปพันแล้วก็น็อตอัดทับนะครับแต่ว่าอย่างที่บอก เราเป็นร้านรับติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปย้ำหางปลาแล้วก็ต่อเข้าไปครับ โอเคนะครับนี่นะใส่กาวผมลงนี่นะเห็นไหม แล้วก็ฟิวส์ tap นะครับเสียบอันตัวที่สองนะตอนนี้เราเสียบปลั๊กแล้ว ผมจะเอากุญแจให้ดูนะเอากุญแจไฟมันจะติดขึ้นมา เห็นนะมาละ ใช้ได้ละ โอเคเราก็รัดสายไว้หน่อยนะครับเป็นอันเรียบร้อย